สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิตปูวงศ์เลขาธิการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามสาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม เรื่องที่จะมาชวนคิดชวนคุยวันนี้ ตามต่อเรื่องเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทย เดิมทีวันนี้ คณะกรรมการ เงินดิจิตอลวอลเล็ตชุดใหญ่ซึ่งมีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน จะนัดประชุมกันวันนี้เพื่อหาปรึกษาหารือว่าการดำเนินการต่อไป จะเป็นแบบไหนอย่างไร แต่วันนี้ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า วันนี้เลื่อนการประชุม คณะกรรมการ เงินดิจิตอลวอลเล็ตชุดใหญ่ออกไปก่อน โดยไม่มีกำหนด เพราะ ได้ข่าวว่าปปช.จะมีคำชี้แจง ให้กับรัฐบาลได้รับทราบถึง นโยบาย ดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท นี่เป็นคำ กล่าวของรองนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัย ช่วง ก่อนเที่ยง ช่วงบ่าย ก็มีเอกสารหลุด ออกมาว่า เป็นคำ ชี้แจงของปปช.เกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน้า ซึ่งเนื้อหาสาระสำคัญนั้น มีอยู่แปดหน้าสรุป เป็นแปดข้อมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยคนไทยได้รับทราบ ข้อหนึ่ง ในการดำเนินโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตรัฐบาลต้องศึกษา วิเคราะห์ให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมว่าผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการจะไม่ตกแก่พรรคการเมืองหรือบุคคล รายใดรายหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่ที่มี ศักยภาพมากกว่าผู้ประกอบการรายย่อย และบุคคลที่มิได้เป็นคนจนหรือมิใช่กลุ่มเปราะบางที่แท้จริง พร้อมกับต้องมีขั้นตอนหรือวิธีการที่เป็นรูปธรรมชัดเจนเพื่อให้โครงการสามารถ กระจายการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างทั่วถึง ข้อที่สอง ในการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเมื่อพรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลและได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตมีความแตกต่างกันซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งควรดำเนินการตรวจสอบว่าขัดรัฐธรรมนูญ และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาประกอบการพิจารณามิฉะนั้นจะเป็น บรรทัดฐานสำหรับพรรคการเมืองสามารถหาเสียงไว้อย่างไรก็ได้เมื่อได้รับเลือกตั้งแล้วไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตาม ข้อสาม จากตัวเลขภาวะเศรษฐกิจของหน่วยงานต่างๆที่ได้จากการศึกษาและตัวทวีคูณทางการคลังและตัวบ่งชี้ภาวะวิกฤตของธนาคารโลกและ ไอ เอ็ม เอฟ ปรากฏว่าอัตราความเจริญเติบโตของประเทศไทยยังไม่เข้าข่ายประสบภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแต่ประการใดเพียงแต่ชะลอตัวเท่านั้นดังนั้นในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืนจำเป็นต้องพิจารณาโครงสร้างทางเศรษฐกิจเช่นการบริโภค ภาคเอกชนอัตราการว่างงานการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐการเพิ่มทักษะให้แก่แรงงานเป็นต้น ข้อสี่ การดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ อาทิโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตจะต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าและความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมทั้งผลกระทบและภาระทางการเงินการคลังในอนาคต ภายใต้หลักธรรมาภิบาลสี่ด้านคือความโปร่งใส การถ่วงดุลการรักษา ความมั่นคงของระบบการคลังและความคล่องตัว โดยโครงการนี้มีผลเสียมากกว่าผลดีกล่าวคือต้องกู้เงินจำนวน ห้าหมื่น ล้านในขณะที่ตัวทวีคูณทางการคลังมีเพียง ศูนย์จุดสี่ การกู้เงินเป็นการสร้างภาระหนี้แก่รัฐบาลและประชาชนในระยะยาวซึ่งจะต้องตั้งงบประมาณในการชำระหนี้เป็นจำนวนมาก ข้อห้า การดำเนินโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรพิจารณาประเด็นความเสี่ยงด้านกฎหมายอย่างรอบคอบ ประกอบด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสาม พระราชบัญญัติเงินคงคลังพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สี่ มาตรา ห้า มาตรา หก และที่ รวมถึงกฎหมายคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญและระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินโครงการเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย ข้อ หก คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีการประเมินความเสี่ยงในการดำเนินการ เติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทอย่างรอบคอบรอบด้านโดยกำหนดแนวทางหรือมาตรการในการบริหารความเสี่ยงและการป้องกันการทุจริตตลอดจน มีกระบวนการในการตรวจสอบทั้งก่อน ระหว่างและหลังจากการดำเนินโครงการ อาจพิจารณานำข้อเสนอแนะของคณะกรรมการปปช.เรื่องการบูรณาการป้องกันการทุจริตของโครงการภาครัฐ โดยการติดตามประเมินผลการดำเนินงานซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดการเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตสามารถดำเนินการได้อย่างโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็น ไปเพื่อด้วยความชอบธรรม ข้อ เจ็ด การดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่มีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือประชาชนภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจที่ไม่เข้าขั้นวิกฤต ควรพิจารณากลุ่มประชาชนเป้าหมายที่เปราะบางที่สุด ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริงภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อาทิกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน ข้อ แปด ในการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้กับโครงการเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรพิจารณาถึงความจำเป็นและความเหมาะสมพร้อมระยะเวลาและงบประมาณที่ต้องใช้ในการพัฒนาพัฒนาระบบเพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และระยะเวลาในการดำเนินโครงการ ซึ่งโครงการเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเป็นการแจกเงินเพียงครั้งเดียวโดยให้ใช้จ่ายภายในหกเดือนและพิจารณาใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังจะเป็นประโยชน์และเหมาะสมกว่า นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทั้งหลาย นี่คือ คำท้วงติงคำชี้แจงของคณะกรรมการปราบปรามป้องกัน การทุจริตภาครัฐหรือปปช.ว่าโครงการเงิน ดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้นสุ่มเสี่ยงในหลายด้าน และ พิจารณาจากข้อท้วงติงของปปช.ไม่เข้าข่ายมาตรา ห้าสิบสาม พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งบัญญัติไว้ว่าการที่รัฐบาลจะออกพระราชบัญญัติเงินกู้นั้น จะต้องจำเป็นเร่งด่วนวิกฤตต่อเนื่องและทำงบประมาณไม่ทันซึ่งปปช.ได้ชี้แจงอย่างชัดเจน ในคำท้วงติงเป็นเอกสาร ฉบับนี้ว่า ยังไม่เข้าขั้นวิกฤตฉะนั้น นี่คือคำท้วงติงปปช.สรุปเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้นไม่สามารถทำได้ นี่เป็นบทบทสรุป ของการหาเสียงซึ่ง พรรคเพื่อไทยหาเสียงว่าไม่มีการกู้ แต่พอได้เป็นรัฐบาล ต้องกู้ ฉะนั้น จึงผิดกฎหมายใน หลายมาตรา หลายพระราชบัญญัติ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่พรรคการเมืองไม่รับผิดชอบในการหาเสียง ซึ่ง การหาเสียงจะพูด นโยบายอะไรออกไปก็ได้ โดยไม่มีทีมพิจารณา โดยไม่มีทีมกฎหมายมากลั่นกรองว่านโยบายนั้นทำได้หรือไม่ได้ เพียงหลอกประชาชน เพื่อการได้มาซึ่ง เสียงเลือกตั้งแค่นั้นเอง อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาพรรคเพื่อไทย แต่อยากให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาว่า นักการเมืองควรจะมีความรับผิดชอบกว่านี้หรือไม่ในการหาเสียง ไม่ใช่จะพูดอะไรออกไปก็ได้เพื่อได้เสียงคะแนนเลือกตั้ง ฉะนั้น ถึงเวลาแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทั้งหลายประเทศเราติดหล่มกับนักการเมืองพวกนี้มานาน เลือกตั้งครั้งหน้านักการเมืองที่ตระบัดสัตย์ นักการเมืองที่พูดอยากทำอย่างจะต้องไม่มีที่ยืนในสภาต่อไป วันนี้ก็ มีเรื่องมาแลกเปลี่ยนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ